ตัวฝากขังแล้วเรียบร้อยอ้าวคุณผู้ชมครับพักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้า ติดตามกับอมรินทร์ทีวีเปิดคำรับสารภาพของส่องศักดิ์สิ่งที่ทำกับลูก5คนเป็นยังไงบ้างและมันนำไปสู่การปูพรมค้นหาศพรวมไปถึงการคลี่คลายคดีที่จะนำไปสู่หลักฐานสำคัญที่โยงกับศพของเด็กทั้ง5คนปูพรม6จุดนะฮะเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
Explore Lifestyle Application ใหม่ที่รวบรวมฟีเจอร์หลากหลาย ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคอย่างครบครัน ทั้งสายกิน เที่ยวช็อป ครบจบในที่เดียว Explore Touch for More Life
เบบี้ไมล์เชื่อว่าพลังสัมผัสอ่อนๆโยนสร้างได้ทุกวัน เพราะทุกสัมผัสจะทำให้ลูกรู้ว่าโลกนี้ยังมีความรักจากแม่เสมอ เพื่อเขาจะเติบโตเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง เบบี้ไมล์
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
มาเล่นซ่อนหากัน อยู่ไหนนะ หาไม่เจออะ โอ้ป่วยอีกแล้ว พรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
ทุกวันของการเรียนสำคัญ อย่าปล่อยให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้าน ด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ใช้เดตตอลตรงนั้น เพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว สุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย เดตตอล
ใหม่ขอบ Extreme Ham Cheese ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีแฮมแน่นๆ ชีสเน้นๆ อร่อยล้นขอบ เริ่มเพียง 399 บาท วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายนนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ดูเหมือนสะอาด แต่รู้ไหม มีคราบพลัคกำลังจัดปาร์ตี้ในปากคุณ สาเหตุของฟันผุปัญหาเหงือกและกลิ่นปาก เพราะแค่แปรงฟันคราบพลัคก็ยังอยู่ ต้องลิสเตอรีนโททอลแคร์ซีโร่สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาดซอกซอนทั่วถึงทั้งช่องปาก ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า 5 เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วยลิสเตอรีน
ขัดไม่ออกสักที เหนื่อยแล้วนะ
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ยังไม่สะอาดเลยเนี่ย
นี่ยังล้างด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมดาอยู่เหรอครับ ลองฮาปิก Power Plus เนื้อเจลเข้มข้น ช่วยกระจัดคราบดีกว่า 10 เท่า สะอาดง่ายเลือกฮาปิก
สาวชิคแบบเราก็ต้องสี unique หน่อย
สีแรก1,900สีที่สอง1 บาท
วสันต์ปะเนี่ย วสันต์ปะเนี่ย
วัตสัน is back ตัวจริงชิ้นที่ 2 1 บาทกลับมาแล้ว รีบเลยที่ร้านวัตสันและวัตสันออนไลน์ถึง 4 ตุลาคมนี้
เมนทอสสดชื่นใช่เลย ใหม่ขอบ Extreme Ham Cheese ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีแฮมแน่นๆ ชีสเน้นๆ อร่อยล้นคอ เริ่มเพียง 399 บาท วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายนนี้
เฮียวัดบ่ายโมงเฮียตีบ่ายครึ่ง เอาเส้นเล็กน้ำใสหนึ่งค่ะ
ช่างให้ผมหน่อยเอาหมดนี่เลยได้
เจ้าค่ะอัพมานะ
ธนาคารไทยเครดิตทุกคนคือคนสำคัญ
สนับสนุนโดย All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ
กลับมาครับคุณผู้ชมครับ แล้วอย่างที่บอกไปนะฮะวันนี้เราจะมาเปิดคำรับสารภาพของส่องศักดิ์และนำไปสู่การปูพรมค้น 6 จุด ทั่วกรุงเทพมหานคร ไล่เรียงดูแบบนี้ จุดแรกก็คือ จุดที่1เนี่ยนะครับ ซอยพหลโยธิน 69 ซึ่งมันเป็นแมนชั่นที่ ส่องศักดิ์กับเมียก็คือตอนนั้นเนี่ยเป็นเจษฎาฆ่าศพที่1